สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านประธาน กินข้าวอีกแล้วนะคะ กินทั้งวันเลยค่ะ เราจะมาทำข้อที่ 14 กันนะคะ ขึ้นวิธีทำนะคะ ปากกาสีน้ำเงินสวยจัง เปลี่ยนเป็นสีดำดีกว่า จงแปลงเลขฐาน2เป็นเลขฐาน16 ใช้วิธีลัดค่ะ ดึงเลขลงมาเลยค่ะ เลขทศนิยมเราก็จะแยกมานะคะ แล้วก็เติม0ข้างหลังนะคะ ไม่ครบ4ตัว นั้นเราก็แบ่ง4ค่ะ แบ่งใส่เลขประจำหลักลงไปค่ะ 8 4 2 1 8 4 2 1 อันนี้ก็8 ใส่ 8 4 2 1 โอเคค่ะ ถอดเลขค่ะ ตรงกับ0ไม่ต้องเอาลงมานะคะ จับบวกกันค่ะ อันนี้ก็จะมี8กับ2นะคะ อันนี้ได้15ก็คือ F อันนี้ได้13ก็คือ D อันนี้ได้10ก็คือ A
เดี๋ยวที่หา
ใส่คำตอบนะคะ F D อันนี้เป็นจุดทศนิยมใช่ไหมคะ จุด A ฐาน16
ไม่ต้องอ่านเลย
ขอบคุณค่ะ
เขาก็สิ